สวัสดีพี่น้องชาว Biosviking ที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านทุกผู้ทุกตัวทุกตนด้วยนะฮะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ Male Reproductive System ผ่านแอปพลิเคชัน Mosaic ทรีดี ถ้าเกิดว่าเราลองมาศึกษาโครงสร้างที่อยู่ภายนอกของระบบสืบพันธุ์เพศชาย ก็จะมีส่วนที่จะขอแนะนำให้รู้จักหลักๆ อยู่สองส่วน ประเด็นแรกก็คือ penis หรือที่เราเรียกว่าองคชาต เป็นอวัยวะสำหรับสอดใส่ขณะที่มีเพศสัมพันธ์ อีกส่วนหนึ่งจะเรียกว่า scrotum scrotum หรือถุงอัณฑะทำหน้าที่เกี่ยวกับการปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับการสร้างอสุจิ โดยถุงอัณฑะเนี่ยจะยืดยาวออกมาจากช่องท้อง ฉะนั้นจะทำให้อุณหภูมิที่เหมาะสมแก่การสร้างอสุจิต่ำกว่าอุณหภูมิร่างกาย โดยอุณหภูมิที่เหมาะสมอยู่ในค่าประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส และหากว่าเราลองมาดูโครงสร้างอวัยวะระบบสืบพันธุ์เพศชายที่เป็นภายใน ซึ่งจะประกอบจากโครงสร้างหลาย ๆ ส่วน โดยส่วนที่เป็นพระเอกสำคัญเลยก็คือ testicle หรือ testes ส่วนนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสเปิร์ม แล้วก็สร้างฮอร์โมนเพศชาย ยกตัวอย่างเช่น ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ฮอร์โมนแอนโดรเจน อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเกิดว่าเราลองมาดูโครงสร้างที่อยู่ภายในอัณฑะ จะพบว่ามีท่อ มีหลอดที่เรียกว่า seminiferous tubule อยู่ภายในขดกัน ยุกยิกยุกยิกเลย ไอ้เจ้าหลอดนี้เนี่ย ภายในจะมีเซลล์ต้นกำเนิดของสเปิร์มที่เรียกว่า spermatogonium เมื่อ spermatogonium ถูกกระตุ้น และพัฒนาจนกระทั่งได้เป็นสเปิร์ม สเปิร์มที่ว่าเนี่ยจะส่งมาที่ epididymis หรือท่อเก็บอสุจิ อสุจิจะอยู่ในท่อนี้ประมาณ หก สัปดาห์ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง และเมื่ออสุจิพร้อมเต็มที่แล้ว ก็จะส่งอสุจิต่อไปกับ vas deferens vas deferens หรือท่อนำอสุจิ ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการนำอสุจิไปที่ท่อปัสสาวะเพื่อขับออกนอกร่างกาย โดยเส้นทางของการนำสเปิร์มไปเนี่ย มันจะต้องผ่านต่อมที่มีความสำคัญสำคัญอยู่ สาม ต่อม ต่อมแรกเลยแนะนำให้รู้จักก็คือต่อมที่ชื่อว่า seminal vesicle เจ้าต่อมนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ ดังนั้นภาษาไทยอาจจะใช้คำว่า ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิก็ได้ตามชื่อมันเลย โดยสารที่มีความสำคัญในน้ำเลี้ยงอสุจิก็คือพวกกรดอะมิโน แล้วก็น้ำตาลฟรักโตส สิ่งเหล่านี้จะใช้เป็นแหล่งพลังงานให้อสุจิไว้ใช้ในการเคลื่อนที่ ต่อมาเมื่อ vas deferens เนี่ยนำสเปิร์มมาเดินทางไปเรื่อยๆ จะเจอเข้ากับอีกต่อมหนึ่งที่เราเรียกว่า prostate gland prostate gland หรือภาษาไทยเรียกว่าต่อมลูกหมาก จะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเมือกที่มีคุณสมบัติเป็นเบส เจ้าเบสตัวเนี้ยจะใช้ในการ ปรับความเป็นกรดในช่องคลอดเพื่อให้สเปิร์มเนี่ยมันรอดพ้นจากความเป็นกรดในช่องคลอดได้ และต่อมสุดท้าย คือ Cowper gland ต่อมนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสร้างน้ำหล่อลื่น ซึ่งน้ำหล่อลื่นตัวนี้จะถูกหลั่งออกมาขณะที่ มีเพศสัมพันธ์หรือขณะที่มีอารมณ์ทางเพศนั่นเอง และในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วไม่ว่าจะเป็นสเปิร์มหรือว่าน้ำเลี้ยงอสุจิน้ำเลี้ยงสเปิร์มทุกอย่างพร้อม ก็จะถูกขับออกนอกร่างกายโดยใช้ urethra urethra เนี่ยคือท่อปัสสาวะ ฉะนั้นท่อปัสสาวะเนี่ยจะทำหน้าที่นำน้ำปัสสาวะออกนอกร่างกาย และทำหน้าที่ในการนำ อสุจิ ออกนอกร่างกาย จะเห็นได้ว่าใช้ท่อเดียวกัน แต่แหล่งที่มาจะแตกต่างกันนะ ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำปัสสาวะอันนี้แทรกนิดนึง ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำปัสสาวะเนี่ย เราจะ ได้มาจาก urinary bladder หรือกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งจะเป็นแหล่งเก็บปัสสาวะที่ได้จาก ไตนั่นเอง สำหรับในวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ฮะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณและ สวัสดีครับ